สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสอบกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอ่านเอาไว้และยังไม่ค่อยเข้าสมองเท่าไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละต้องไปสอบละ นี่ก็คือแหล่งจักรยานและมอเตอร์ไซค์ของเด็กจีนที่มาสอบ เราสอบห้องหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ชั้นหนึ่งเลย แต่อันนี้ก็จะเป็นตึกโซนเด็กจีน พร้อมสอบไหมคะ
ลูกหัวดิพร้อมไหมล่ะ
พร้อมสอบไหมคะ ไม่มีใครพร้อมเลย ดาห้องสอบแล้วค่ะ นั่นนี่ใครคุมสอบ สอบเสร็จแล้วค่ะทุกคน สถานการณ์ตึงเครียดได้หายไป โอเค ตอนนี้เราจะไปไหนนะคะ ไปกินชาบู ไปกินชาบูอีกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับบ้านอ่านหนังสือสอบวิชาต่อไปในวันพรุ่งนี้
本次列车终点站狗吉路，狗吉路，下一站伟业路。
และนี่ก็เป็นข้าวเช้าของเรานะคะ แล้วเราก็ได้ทำสรุปออกมาให้อยู่แผ่นเดียวแบบแค่นี้พอ จำแค่นี้พอ โอเค ตอนนี้ก็ไปมอกันค่ะทุกคน เพราะว่าใกล้เวลาสอบแล้ว คนจีนดูดบุหรี่ในลิฟต์อีกแล้ว เหม็นอีกแล้ว เหม็นมาก no smoking นะคะ แต่ก็ smoke กันอยู่ แล้วเราก็แว้นมอไซค์ไปมอเหมือนเดิม ถึงโรงเรียนแล้ว รอบนี้เราสอบเป็นตึกสิบแปดนะคะ ก็คือว่าวันนี้ได้สอบห้องใหญ่อีกแล้ว ก็คือน่าจะเป็นสอบรวมกับแบบตึกอื่นด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ย ชั้นสี่
เหนื่อยมาก
นะคะพวกฉันตายได้เลยนะ เฮ้ยเหนื่อย นี่เราสอบห้องนี้นะคะ ห้องใหญ่ ถึง ศูนย์มากวิชานี้สอบเสร็จไปอีกหนึ่งวิชานะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปซื้อยากันทุกคน เพราะว่าแบบไม่หายสักทีก็เลยจะซื้อยาจีนกินแหละ จูจูนี่แวะมาร้านขายยานะคะ เหมือนที่ไทยเลยร้านขายยาเตอเจ๊เสียนี่ได้มาแล้วนะคะสองยา ราคายาสองกล่องเก้าสิบห้าหยวน แล้วก็มาแวะซื้อเกาลัดร้านโปรดที่ไม่ได้กินนานมาก ไม่ได้กินนานเพราะอะไร หนาวขี้เกียจขับรถมาจริง
ไม่ได้มาเลย
ก็เลยไม่ได้มานะคะ แต่วันนี้ได้กินละ ไปกลับบ้านกันค่ะ มากินยากันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบแก้แบบพวกเอ่อเสมหะใช่ปะ ส่วนอันนี้ก็คือเกี่ยวกับแบบ แก้อะไรไม่รู้ มันบอกว่า
ฮะ
成人及十十二岁以上儿童一次两片ก็กินครั้งหนึ่งสองเม็ดปะ
ครั้งหนึ่งสองเม็ด
ไปกินยากัน <coughs> เฮ้ยเหมือนวิตามินซีเลย อันนี้เป็นน้ำอ่ะ อี
เอ๊ะกูเกลียดเมื่อกี้น่าจะถามทำไมเขาไม่บอกว่าว่ามันคือยาน้ำจะได้เปลี่ยน
จริง โอ้ my
โอ้ยยาจีนขมขมแกยังกินได้เลย
ชิมอันนี้ก่อน
หวานเป็นลมขมเป็นยา
เอ อ每瓶十壮一日两次แก มันไม่ได้ปะ ชิมก่อนชิมชิมชิม คือยาจีนส่วนมากมันจะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็เปิดฝานี่นะคะ ก็คือเคยเห็นเพื่อนกิน มันจะ คือมันต้องเปิดข้างบนก่อนปะหรือว่ามันเจาะลงไปได้เลยวะ
ฮะ
เนี่ยมันต้องเปิดข้างบนก่อนปะหรือเจาะลงไปได้เลย
เจาะลงไปเลยกินเหมือนไซย่าเลยเจาะแล้วก็กิน ที่มันเป็นขวดละอันปะ
เราจะมา ใช่
เจาะลงไปเลยแล้วก็กิน
กินเป็นวิตามินซี กินด้วยกันไหม
กูเห็นไม่เอากูเห็นไซย่ากินบ่อยมาก
หรอ
อืม
มา อุส อึบ แบบนี้
เอายาคูปะ
หลอดแม่งไม่ทีเดียวอ่ะแม่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
สู้
อืม โอ้ my god ไม่อร่อยเลย เอวันนี้มีข้าวผัดไข่นะคะ แล้วก็มี
ๆต้ม
ต้มผักทุกอย่างเพราะว่าจะกลับไทยแล้วก็เลยเอาทุกอย่างมาต้มรวมกันเป็นแบบนี้ ใช่ ข้าววันนี้ แกงจืดที่ลืมล้างไก่
ไก่ล้าง
นี่แล้วก็ทำมาม่าหมูสับเพิ่มนะคะ ไม่อิ่มไม่อิ่ม ไม่ได้เป็นคนกินเยอะเท่าไหร่ดูดู
あれだけどクズに過ぎない。
ถามว่ากินหมดไหม
เดี๋ยวก็รู้
くだらない。汚い。
อืม
超。
全然口野郎。
ทุกคนมันหมดทุกอย่างจริง นี่หมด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  ทุกคนวันนี้เราสอบวันสุดท้ายแล้วค่ะเย้ อันนี้ก็คือแบบเดี๋ยวเราอะมีตอนสอบเสร็จแล้วเราจะมีแบบไปกินปิ้งย่างกับพี่ๆในห้องนะคะ แบบเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ต้องนั่งจำก่อน เพราะว่าวิชาสุดท้ายแล้วเราก็จะตกไม่ได้นะคะ ที่เช็ควันนี้เป็นวัวนะคะ นี่ เอาขยะมาทิ้งก่อนไปโรงเรียนนะคะ แล้วอยู่ดีๆวันนี้อากาศก็แบบ ร้อนขึ้นมาทุกคนเห็นอันนั้นไหม อันนั้นไม่ใช่หมอกแต่อันนั้นคือฝุ่น ที่จีนตอนนี้ก็คือฝุ่นเยอะมากนะคะดูดิ ก็มาเอามอไซค์ไปสอบเหมือนเดิมทุกคนแล้วดูคุณลุงจอดรถขวางทางเข้าออกมาก ชิงมาแล้ว และอันนี้ก็เป็นชาร์ตที่ดูห้องสอบของพวกเรานะคะ ว่าสอบห้องไหน เหนื่อยห้องสอบแล้วนะ สี่หนึ่งหนึ่ง นี่นะคะห้องสอบ ห้องสอบกับมันนะ สอบเสร็จแล้วค่ะ
เย้
วิชาสุดท้ายเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้ออะไรนะซื้อ
โอ้ ซื้อของให้แม่
ซื้อของให้แม่ค่ะ เพื่อนจะไปซื้อชาเฮลซีหู เดี๋ยวไปเดินเล่นซีหูกันทุกคน เย่ ก็คือพวกเราเป็น นักเรียนต้นๆที่ออกมาจากห้องสอบ เพราะไม่รู้จะเขียนอะไรแล้ว มาเอารถนะคะที่จอดไว้ แล้วเดี๋ยวขับไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กัน จอดรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใจไปขึ้นรถเมล์แทนนะคะนี่ ก็คือว่าจอดรถเสร็จแล้วก็เห็นว่ารถเมล์ที่ต้องขึ้นคือ
ไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวก็รออีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวก็มาคันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรานั่งเป็นรถเมล์สามห้าสองนะคะ ไปลง รถเมล์มาแล้ว ถึงซีฮูแล้ว แต่ว่าเพื่อนต้องมาตั้งหลักก่อนนะคะเพราะเพื่อนจำไม่ได้
ต้องไปตั้งหลักตรงนู้น
ตรงข้างหน้าซีฮูเหรอ
ตรงข้างหน้าไม่ใช่ข้างหน้าชีหูตรงอะไรนะที่ข้ามถนนไปอะจากแก๊ปอะ
อ๋อ นี่แหละทุกคน
ใช่
นี่ทุกคนใครไม่รู้แต่ว่าหน้าตาดีนะเราหนีคนนี้ แวะมาซื้อน้ำก่อนนะคะ กิน ปังไลฉีหนึ่ง แล้วก็แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวด โอเค นี่ซีหู
แต่มันตรงกับเสาร์อาทิตย์นะ
มันก็จะเป็นห้างแบบ สองข้างทางแบบนี้เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไปอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นแบบแม่น้ำซีหู ทุกคนร้านชาจีนที่จีนก็คือแบบคนเยอะมากที่ไทยก็คือแบบคิวน้อยใช่ปะแต่ที่นี่คือแบบเป็นร้อยร้อยคิวอะและตรงนี้ก็คือ ริมแม่น้ำซีหู ซีหูกับดงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และนี่ก็คือร้านที่เพื่อนจะมาซื้อชากลับบ้านนะคะ ชาเต็มเลย แล้วก็มีดอกเก๊กฮวยด้วยนะคะ ร้านนี้คือเป็น feel แบบร้านขายของฝากอะทุกคน ใครที่มาจีนก็แวะมาซื้อร้านนี้ได้นะคะ อยู่ตรงแถวซีหูเลย นี่นะคะ แล้วเพื่อนก็ซื้อชาไปสองถุงเรียบร้อยแล้วเขาจะมาหยิบชาตักใส่ถุงให้แบบนี้
ฮะ
ทุกคนเราจะมาลองร้านนี้นะคะ ร้านชื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่าอยู่ตรงซีหูแล้วคนมันต่อแถวเยอะมากก็เลยจะมาลอง เรียกได้ว่าเป็นอุปทานหมู่เพราะว่าเห็นคนต่อคิวเยอะก็เลยคิดว่าอร่อยแน่ๆก็เลยมาลองนะคะ เขาก็จะมีแบบขนมเปี๊ยะแล้วก็บะจ่างแล้วก็ขนมเปี๊ยะสีๆอะทุกคนอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองดู เนี่ยทุกคนมันเป็นก้อนแบบนี้ไม่รู้คืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองให้นะคะ ว่าเป็นยังไง เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะ ทุกคนดูเขาใส่ถุงมา
อยากลองอันยาวๆอ่ะ
ดูดิ
ดูดิ
ก็คือบ้านเราน่าจะแบบใส่กล่องไม่ก็ใส่ถุงอาหาร
เหมือนแบบ จริง
อันนี้คือถุงพลาสติกแล้วก็เอามาใส่ของให้กินนะคะ ลองสิ
อยากลองอันนี้อยากลองอันนี้
เป็นไง อร่อยเหรอเป็นถั่วแดงเหรอ
ถั่วแดง
อืม อืมอร่อย เป็นถั่วแดงแน่ๆเลยอ่ะทุกคนดู โอ้ my god ทุกคนอร่อยมากดูดิ เขาเขาให้ไส้แน่นมากแล้วก็แบบราคาไม่แรงด้วย มันอร่อยอ่ะแบบเข้าใจแล้วว่าทำไมคนต่อคิวเนาะ อร่อยมากใครอยู่แบบใครมาเดินเล่นแถวซีหูก็ไปแวะได้ร้านอยู่ตรงล็อกนู้นเลย
อร่อยมาก
คนเยอะๆอยู่มีอยู่ร้านเดียว อืม ทุกคนมีชาเขียวแล้วก็แบบเป็นไข่แดงข้างในด้วยอันนี้อร่อยมาก แล้วเราก็มาเดินเล่นในห้างนะคะ ในห้างก็คือจะมีแบบเสื้อผ้าแบรนด์จีนต่างๆ รอบนี้ซีหูตั้งเป็นรูปน้องแมวกับกระดิ่งอันนี้ น่ารักมาก มากินปิ้งย่างต่อนะคะ นี่อยากให้ดูเนื้อ นี่นะคะ อาหารเย็นวันนี้คือบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างฉลองสอบเสร็จ
ปิ้งโรชีแล้วเนี่ย หวัดหรือเปล่า มันเลยทำให้ร้อน
แล้วเราก็มาแวะ Pop Mart กันต่อนะคะทุกคน Pop Mart ที่จีนคือของเยอะมาก มาแบบ Crybaby มีเต็มเลย นี่นะคะ ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านกันทุกคน